สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณาวิณฟาร์มครับผม สวัสดียามเช้าพี่น้อง บรรยากาศบ่าววินคิดว่าน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะ เพราะว่าหมอกลงหลายแฮง ก็เลยบรีบ่าววินนี่เปียกไปแล้ว อันนี้เปิดคลิปอยู่บ้านสวนแล้วก็พี่น้อง บ่าววินเปิดว่าบ่าววินมาเอาปวกให้ <coughs> ปลาเนาะ ปวกให้ปลาแล้วก็เอาอาหารให้กบ เลยมาถ่ายอยู่หนองหลังพี่น้อง หนองหน้ามันนั่น น้ำมันท่วมเนาะ มันบ่นั่นปานใด บ่าววินก็เลยเอามาถ่ายข้างหลังดีกว่า โอเค พี่น้องไปชมบรรยากาศภายในสวนกันเลยครับผม ไป ตอนเช้าฟันปวกให้ปลาพี่น้อง ตอนนี้น้ำลดลงแล้วครับผม กลับมาเป็นปกติแล้วพี่น้อง แต่ว่าต้นไม้บ่าววิน ต้นเงาะ น่าจะตาย มันแห้งไปแล้ว สงสัยต้องได้ซื้อต้นไม้ใหม่มาใส่ หาต้นไม้ใหม่มาปลูกแทนครับพี่น้อง <coughs> บ่าววินตัดไอ้สับปวกให้มันกิน ข้างในก็อาหารมันละ อีกกบตัวนี้ก็อยากเข้า กบตัวนี้อยากเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ หมอกลงหลายเลยพี่น้องช่วงนี้ นี่ หมอกลงเยอะเลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ถือว่า ฮวงถือว่าโอเคนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้6 โมงเช้าครับ 6 โมงครึ่ง บ่าววินก็เลยเอาปวก มาให้ปลา แล้วเอา อาหารมาให้กบ กบกินพี่น้อง กบกินฮากมัน มันหัก บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง คันเป็นแบบนี้อะไคอยู่ แต่ฝนบ่มีแล้วมั้ง ฝนน่าจะหมดแล้ว คันเบิดแล้วก็ดี บ่าววินว่านะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวพี่น้อง <coughs> กับปลา เต็มงุ้มเต็มหัวอยู่พี่น้อง <laughs> กินเบิดเร็วอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววินว่าจะดูดน้ำ จากคลองตัวนั้นละมานี่ อันที่เห็นปลาสีส้มๆนะพี่น้อง อันนั้นบ่แม่นปลาทับทิมนะ อันนั้นปลาใน ปลาในทอง สีส้มแถบดำแน่ สีส้มล้วนแน่สิ นี่สิ เนี่ย ตัวนี้ ปลาในทอง เขา ต้นเขาน่าจะ บ่าววินว่าจะดูดน้ำใส่อันนี้อยู่ นะ ให้น้ำมันไหลลงคือเก่า ให้มันลดลง บ่าววินจะเปิดให้ดู ส่วนมากบ่าววินจะเลือกเอาตั้งแต่ตัวแม่มาไว้นี่ ตัวผู้เอาไว้หนองหน้า ฮกแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าฝนตกมันบ่ได้พัฒนาเพิ่นอยู่ ส่วนข้างหลัง ก่อนฝนจะตกกันพัฒนาตั้งแต่ไอ้ด้านหน้า โอเคพี่น้องไปเบิ่งหน้าสวนกัน จักบึดครับ น้ำเพิ่งลดพี่น้อง น้ำเพิ่งลดไป นี่ต้นเงาะบ่าววินบ่เหลือแล้วล่ะ แห้งแล้ว น่าจะดูดน้ำ <coughs> อยู่ในคลองนี่แหละไปใส่บ่อหลังอยู่ โอ้ย ยังแมงมุม เพิ่งให้อาหารมันเสร็จพี่น้อง กบ นี่ก็คือชีวิตประจำวันของบ่าววินพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เปิดแล้ว โอเค แล้วก็ต้นกล้วยออกปลีพี่น้อง ออกปลีแล้วเด้ ต้นกล้วยจะได้กินเครือนี่เครือที่ 3 โอ้ เครือนั่นมันออกแล้วเนาะ มันกำลังจะสุก กล้วยมันสุกเขียวมั้ง มันสุกเหลืองสุกเขียว อันนี้กล้วยเครือที่ 3 กำลังพ้นปลี แต่ว่านี่ออกดกนะ ห้าหกหน่อแล้วออกมา นี่ทุเรียนบ่ตายพี่น้อง ทุเรียนยังโอเคครับ นึกว่าจะตายบ่ตาย ประมาณนี้พี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามเช้าครับ อยู่บ้านสวนณาวิณฟาร์มครับผม ไผแวะ ไผผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้เด้อพี่น้อง แวะเข้ามาเบิ่งสวนเบิ่งหยังได้ ไผอยากสนใจเกี่ยวกับจะเฮ็ดเกษตรก็สามารถแวะแล้วก็มาสอบถามบ่าววินได้ครับผม ก็ความรู้ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง ก็พอเฮ็ดได้นะ โอเคพี่น้องครับผม คลิปนี้บ่าววินขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ